ถ้ามาเบิ่งบรรยากาศนะครับเราจะพาเด็กๆวันนี้ เด็กเยอะ ระดับแม่ทัพ พาเด็กมาทานข้าวเที่ยงครับเดี๋ยวมาดู มาชมต่อไป เอาเพิ่งมาเบิ่งก็มาชม นะครับ ถ้าเด็กๆเป็น มารับประทานอาหารเบิ่งบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆ ไปนำกัน ชมบรรยากาศรอบๆก่อนเข้าทางในปลาคาร์ฟ ปลาผู้ชาย โจกโจกโจก การครับ บรรยากาศ หน้าร้านเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะเด็กๆอยู่ข้างใน บรรยา บรรยากาศครับ นี่ละมองสิจัดวันเกิดผู้ขา บรรยากาศ สุดยอด เดือนสิงหาเด้เดือน สวยครับสวย แอร์เย็นฉ่ำเยี่ยมครับ อันนี้สำหรับงานเลี้ยงแม่ทัพ บรรยากาศรอบๆ เป็นจั่งใดไคแหน่แม่ทัพพามาเลี้ยงบ่
กูแล้วร้านไหน
มาเบิ่งเจ้าของบ่
ถ้าพอ ในทับเนี่ย
แม่ทัพน่ะ นายทัพ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวสิพา ภรรยามา ดินเนอร์ โอ้ยตื่น เป็นไงครับบรรยากาศหน้ารอง
ที่ after party หลังจากงานเดสลา กินของ after party แขกเซอร์หมายสมมติว่า คุณไป เอ็กโป
นี่เจ๊ใหญ่พามา
เจ๋ไงวัน
เจ๊ใหญ่
เจมารี
เจ๊มาลีคู่แข่งกับ
เจมารี
มาลา
แรงกูแข่งกับโซฟี่ วันนี้พาสาวๆมา
ครับเป็นจั่งใด
กินข้าว
อันนี้เขาเอิ้น Black Coffee
แกแล้วหลอดพี่เขาล่ะ
ครับ
กาแฟ
เอานี่โดดขึ้นนี่นี่
โบแมนโบแมนโบแมน
จั่งซี้นึกว่ามันหลอด
อันนี้มันคืออะไรอ่ะไอ้ไม้ข้างบนเนี่ย
อ่าเป็น snack ครับ
กินได้
กินได้ครับ
กินได้
เป็นขนมครับพี่
อ๋อเป็น
ขนม
ช็อกโกแลต
ขนม นี่ครับ อ่า เป็น snack เด้อ เป็นขนมเด้อ บ่แม่นอั่น <laughs> ขอนไม้
คนคนไหน
แต่ว่าโอ้ยคิดฮอดเมียเด้กินนี่บอก ฝากเมียซะบ่ ครับบรรยากาศก็ น่ารับประทานนะครับพู้นน่ะ มีฮอดบริกรบริการนะครับ คนสวยของเรา
เออ
จากค่าย ได้กินช้อนทองคำบ่ได้ช้อนทองคำ
นิ่มมูนี่ แล้วก็ฟิล <laughs> ปากกากิน
แล้วก็
จะแนะนำเดี๋ยวจะได้สั่งมาสองลองชิมดู
ว่างๆก็พาเด็กๆมารับประทานอาหารเที่ยงนะครับอยู่
พะแนงเนื้อ
ไอ้ร้านอิหยังก่อน
ไฟเดย์
Friday เด้อ
กินโลดเงียม
อยู่ข้างริมบึงหนองโพธิ์วันนี้ก็ได้โอกาสดีก็พาหนูๆน้องๆมารับประทานอาหาร เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งจะมา
จะเป็นท่านแม่ทัพไหม
อืมผมก็ แม่ทัพก็จะเดินทางไปแถว อุบล บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์
ศรีสะเกษ
นะครับสระแก้วอำนาจเจริญตราดจันทน์ พู้นล่ะแถวนั้น
บ่ได้ไปเจ้าหม่อง
บ่ได้ไปจักหม้องครับเพราะว่าบ่มีงบประมาณ วันนี้ก็กะจะใช้สัก สามล้านนะครับค่าอาหารเที่ยง ไม่ใช่เป็นเงินนะครับเป็นล้านครับ
ร้านกีบ
ร้านค้าร้านกับข้าวสามหม้อง
แต่ร้านนี้ก็น่ามาอยู่เนาะ
เอา ร้านนี้ครับ Friday อย่าพลาดแล้วก็
ก็คือตัวเดิมไม่พูดเสร็จ
เดี๋ยวรอน้องๆแป๊บหนึ่ง
ใช่
ครับวันนี้ก็ได้โอกาสมารีวิวนะครับ ร้านนั่งชิลๆยามเย็นๆมาดินเนอร์ บรรยากาศ ด้านนอกเดี๋ยวสักครู่ก็จะเข้าไปด้านในนะครับ ขอผ้า ไปเบิ่งข้างใน แถวๆร้าน Friday นะครับบึงหนองโพธิ์บรรยากาศ บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยง
ชื่ออะไรวะ
พาเด็กๆมา
เอออยู่ร้านพนาโซนิก
รับประทานอาหารเที่ยง
ไปพอ ไปพอผู้บ่าวสาวกำลังอันนั่ง ที่ออนไลน์
เหลือใครยังไม่แนะนำ
ข้าวต้มมายูมิเหรอครับ
อะไรนะ
เหลือพิมพ์พิมพ์เหรอ
ใช่ใช่
สวยทั้งนั้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยของพิมพ์มา
สวยจ้า
พ่อเลย สวยพอดีพ่อ
อ่าสดชื่น
มาไหมครับ
พี่น้องตักคนตักคนพี่น้อง
เด็กๆเอ้ยลูกตักอันนี้ใส่ถ้วยแบ่งเราก็ได้ เดี๋ยวรอข้าว
มาแล้วครับอาหาร สำหรับอาหารเที่ยงวันนี้ก็วันคล้ายวันเกิดของแม่ทัพนะครับวันนี้ก็ พิเศษ
เออเกิด
ครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆน้องๆลูกๆสวยทุกคนเลยวันนี้
เพื่อนลูก
วันเกิดพ่อเองลูก พ่อทัพ
เฮ็ดเสียงพ่อเฒ่าให้ลูกพร้อมเลย
ฮะ
เฮ็ดเสียงยายเฒ่าพร้อม
อันมันเป็นจังซี่ตัวลูกเอ้ยมื้อนี้วันคล้ายวันเกิดเดียนนี่ล่ะ <laughs>
เฮ็ดเสียงผู้เฒ่าพร้อมผู้ชาย
เออพ่อว่านะลูกนะ พ่อไม่มีปัญหาเนาะ ถ้าเขาจะยิงก็ให้เขายิงถ้าเขา วางระเบิดได้ก็ให้เขาวางครับถือนานมันก็ต้องวางนะลูกนะ จ้า ไปเรื่อยๆนะครับ
ตักไปเลยเด็กๆตักใส่ถ้วยตัวเองไปเลย เอาข้าวให้น้องก็ได้
เราก็ทานไปเรื่อยๆโสเหล่กันไปเรื่อยๆนะครับ
ตักเด็กๆตักข้าวใส่จานตัวเองไว้
สำหรับกาแฟแม่ทัพก็สุดยอดครับ อาหารแบบ
ตลาดปลาคืออุบลรัตน์อยู่หมดเลยวะ ตลาดตลาดปลาที่เขาแพ
บ้านโคกสูง
ไม่ที่เป็นท่าน้ำแหมท่าแพท่า ลองฟังเราตัดดูนี่
ที่มันเป็น
ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ลืมอย่าลืมล่ะกดติดตามกด Subscribe ให้กันนำแน่เด้อสำหรับ อี พี นี้ก็ พาน้องๆเด็กๆมารับประทานอาหารเที่ยงครับ ผู้ใดอยากให้ไปถ่ายอยู่มุมใด กิจกรรมดีๆและภาพสวยๆงามๆก็ พิมพ์มาใต้ลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า บายดี พี่น้องสุขสุขคนกันแล้วกันไปแล้วสละละ